อินเดีย มหาอำนาจที่โลกลืม ตอนที่ 1 โรงงานของโลกไม่ใช่ฉายาใหม่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์อินเดีย มหาอำนาจที่โลกลืมครับ ถ้าผมถามคุณว่า มหาอำนาจทางเศรษฐกิจของโลกทุกวันนี้คือใคร คุณคงนึกถึงอเมริกา หรือไม่ก็จีนใช่ไหมครับ แต่ถ้าผมจะบอกคุณว่า เมื่อไม่กี่ร้อยปีก่อน โลกเรามีมหาอำนาจทางเศรษฐกิจที่ยิ่งใหญ่แบบไม่มีใครเทียบได้ เป็นทั้งโรงงานของโลก และศูนย์กลางการค้าโลกตัวจริง และประเทศนั้นคือ อินเดีย คุณจะเชื่อไหมครับ ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด ก่อนที่อังกฤษจะเข้ามาปกครอง อินเดียไม่ใช่แค่ประเทศที่ร่ำรวย แต่คือยักษ์ใหญ่ทางเศรษฐกิจของโลก ในช่วงศตวรรษที่ 17 ถึงต้นศตวรรษที่ 18 เศรษฐกิจของอินเดียมีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก คิดเป็นสัดส่วนเกือบ 24-25%ของ GDP โลกทั้งหมด และที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือ อินเดียเป็นผู้นำด้านการผลิตของโลก โดยมีสัดส่วนการผลิตภาคอุตสาหกรรมถึง 25%ของผลผลิตทั้งโลก จนถึงช่วงกลางศตวรรษที่ 18 นี่คือเหตุผลที่คนในสมัยนั้นเรียกอินเดียว่า โซเนคีชิริยา หรือวิหกทองคำหรือ Golden Eagle ซึ่งไม่ใช่แค่ชื่อเท่ๆ แต่เป็นภาพสะท้อนความมั่งคั่งมหาศาลที่อินเดียสะสมไว้ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะครับ มีการบันทึกไว้ว่าในปีคศ 1600 รายได้ประจำปีของจักรพรรดิอักบาร์แห่งราชวงศ์โมกุล อยู่ที่ 17.5 ล้านปอนด์สเตอร์ลิง พอเวลาผ่านไป 200 ปี ในปีคศ 1800 คลังสมบัติทั้งหมดของจักรวรรดิอังกฤษที่ว่ายิ่งใหญ่ มีเงินอยู่แค่ 16 ล้านปอนด์เท่านั้นเองครับ น้อยกว่ารายได้ต่อปีของจักรพรรดิอินเดียเมื่อ 200 ปีก่อนด้วยซ้ำ บางคนอาจจะเถียงว่าก็อินเดียคนเยอะ GDP รวมเลยเยอะเป็นธรรมดา ซึ่งก็มีส่วนจริงครับ แต่ตัวเลขที่น่าตกใจกว่านั้นคือ สัดส่วนการผลิตภาคอุตสาหกรรมที่สูงถึง 25%ของโลก นี่มันบอกเราว่า อินเดียไม่ได้เป็นแค่สังคมเกษตรกรรมขนาดใหญ่ แต่เป็นศูนย์กลางการผลิตที่ทันสมัย มีทักษะ มีเทคโนโลยี และมีระบบการจัดการที่ซับซ้อน อินเดียในยุคนั้นคือโรงงานที่ผลิตสินค้าส่งไปขายทั่วโลกอย่างแท้จริง แล้วอินเดียขายอะไร สินค้าอินเดียเป็นที่ต้องการของคนทั้งโลก โดยเฉพาะชาวยุโรปที่คลั่งไคล้สินค้าจากอินเดียมาก ไม่ว่าจะเป็นผ้าทอ เครื่องเทศ อัญมณี แต่ในทางกลับกัน อินเดียแทบไม่ต้องการอะไรจากยุโรปเลย เพราะสามารถผลิตได้ทุกอย่าง สิ่งที่เกิดขึ้นคือ การขาดดุลการค้าครั้งมโหฬารของฝั่งยุโรปครับ พวกเขาอยากได้ของจากอินเดีย แต่ไม่มีอะไรไปแลก สิ่งเดียวที่อินเดียยอมรับคือ เงินครับทำให้ทองคำและแร่เงินจำนวนมหาศาลจากยุโรปและทั่วโลก ต้องหลั่งไหลเข้าสู่อินเดียอย่างต่อเนื่อง ว่ากันว่าสินค้านำเข้าของอินเดียในยุคโมกุลกว่า 80%คือแท่งเงินและทองคำนี่แหละครับ ในช่วงปลายศตวรรษที่ 17 ถึงต้นศตวรรษที่ 18 สินค้าที่อังกฤษนำเข้าจากเอเชียทั้งหมด 95%มาจากอินเดียที่เดียว มันคือสภาวะที่ยุโรปยอมจ่ายไม่อั้นเพื่อซื้อสินค้าอินเดีย แล้วสินค้าอะไรกันนะ ที่มันสุดยอดขนาดนั้นทำให้เกิดแม่น้ำสายเงินไหลไปทางทิศตะวันออก และทำให้คนทั้งโลกต้องสวมใส่ มันไม่ใช่ทองคำหรือเพชรพลอยนะครับ แต่เป็นสิ่งที่คุณอาจจะกำลังใส่อยู่ตอนนี้เลย ในตอนหน้าเราจะมาไขความลับกันว่าทำไมผ้าจากอินเดียถึงได้ยึดครองโลก